ครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Colorado นะครับ ได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็น projector BI-VOX สามจุดหนึ่ง นะครับ พร้อมบลาด อี เอ็ม ซี นะครับ และวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ไฟหรี่ครับ นี่นะครับ เปิดไฟหรี่มาเป็นวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ ไฟต่ำครับ เรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะครับ ไฟสูงครับ projector ทุกตัวจากทางร้านเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะครับ นี่ผ่านฟิล์มนะครับ สูง ปล่อยครับ แสงข้างในและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจติดตั้งชิ้นงานดีๆ เนียนๆนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook บี ที Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ